My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. My words.
วันนี้เรามาอยู่กันในเกมนะครับกับผม Lucky Dog คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้อง
ดี ไอ วาย ครับ
น้อง ดี ไอ วาย สาม ดี ของเรานั่นเอง
ยูฮ
ยูฮู กุ๊กกุ๊กกุ๊กฮะวันนี้เราจะมาทำซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะฮะ
สวัสดีครับ อยู่กับผม ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปดีกว่าอู้อู้
เราจะเราไม่สนน้องเขาฮะ เราจะตัดไม้กัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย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 อ่าสวัสดีครับ
อาจจะไม่ค่อยได้พูดหน่อยนะฮะ จริงจังนิดหนึ่ง
เกมหมิงเกมหมิง
ขอจริงจังเกมมิ่งสักนิด
เราจะอยู่จะเป็นทำ
ทำไหนกันเลย
โอ้ทำทำ
น้อง ดี ไอ วาย ฮะ ฆ่าแกะให้หน่อยฮะ
อืมมันมีดาบ
ท่อนไม้สิฮะ
แทงมันได้ไหมครับ
เชิญตามสบายฮะ
โอเคครับอืออ่า
น้องผมก็จะหลุดๆหน่อยนะฮะ
เฮ้ยรีบตายดิ ได้แล้วไอ้แกะบ้าเอาไอ้ยา
เกมนี้อาจจะสองอาทิตย์ลงหนึ่งอาทิตย์ลงนะครับ ว่าเราไม่ค่อยจะได้ทำคลิปกันเท่าไหร่
ก็ไม่ใช่อะไรครับผมมีเวลาว่างครับ ที่สำคัญขี้คร้าน อ่า คุณครับ มาหาผมหน่อยครับ
วันนี้เราจะสร้างบ้านแนวธรรมดาก่อนนะฮะ
ไม่เป็นไรมาหาผมหน่อยครับ พี่ไปพี่ไปเดินชนไอ้หน่วยแดงๆได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ทำไมล่ะ
มันแสบๆคันๆนะ
เสียบนกันมันมันกรอบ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 มันมันกินกันกินกันกินมันทุกเม็ด
โกแก่กรอบมันทุกเม็ดฮะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้จ่ายครับ
เขาไม่จ่าย เราไม่โฆษณาให้สุดนะฮะ
เขาไม่ได้จ่ายอือเออนะโอ้ย
เดี๋ยวมันน้อง สาม ดี เราจะยังไม่ได้นะฮะ คนแกะ
ได้แล้วฮะอุ้ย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 อืม นี่ไงเต็มเลยเก็บเก็บเก็บ ช่วยอะไรได้บ้างเก็บไป ช่วยเรื่องการทำดีแล้ว
เอ้ยก่อนอื่นกองคราฟต้องมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ทั้ง ใช่
ทำไมยังทน ต้นตือครับ เพราะว่าประยุทธ์ยังไม่ตื้อติดลิขสิทธิ์แล้วพี่ต่อ
ลิขสิทธิ์ฮะลิขสิทธิ์ ช่างร้ายกาจเหลือเกิน
อืม เพราะว่าต้นต้น เบอร์รี่มันอยู่ผิดที่จริงๆนะ
อาจจะมีช่วงบนหน่อยนะฮะ
เพราะว่า ตืดครับ แล้วบางบางช่วงก็อาจจะต้องตัดออกนะครับเพราะว่าเรา
ตื้อ
ตืด
ตื้อ
เออตืด อู้อุ้ยเราเจอลูกหมาครับ
ไปไหน
เอ๊ะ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 
มานี่ก่อนจะไปไหน
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
เราต้องรีบทำบ้าน
ไปกับพี่แล้วสบาย แต่พี่พาไปกินตับ
ไป ตอนนี้เราเริ่มหาทำเลทำบ้านกันแล้วนะครับ
ตับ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  ดอกไม้นะ
แถวไหนดีหนอ
อืม
แถวไหนดีแถวไหนดี
แถวบ้านครับ
แถวนี้ไหม
ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นแล้วสดจัด
เนี่ย
ตอนนี้ผมต้องการอาหารครับ
ไม่ว่างฮะ
ตอนนี้ผมเก็บผลไม้ป่ากินนะครับ
อืมทำเลทำบ้านเอ่ย ไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่บ้าน
แถวนี้คือ
เอ้ยคุณคุณนะอะไรวะเนี่ย มีแสงไฟระยับระยับ เดี๋ยวเราก็เอ้ยซากเรือ
เดี๋ยวค่อยสำรวจทำบ้านก่อนไหม
ไปแล้วไปจริง ไปขึ้นดีกว่าสวัสดีครับอยู่กับผมตืด
<laughs> โอเคตรงนี้แหละเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ตรงนี้เลยครับ
เราจะ เริ่มถลุงดินกันแล้วนะฮะ
ตรงนี้ ตรงนี้เลยครับ
ตอนนี้เราจะขุดดินอยู่ก่อน โอเค พื้นฐานเลยครับ Minecraft ขุดดินอยู่ฮะ
สองครับ เก็บผลไม้ครับ สามครับตอนกลางคืนครับไม่มีที่นอนครับตายครับ สี่ครับ อ่านหนังสือในเกม Minecraft ไม่ออกครับเออ นะครับ เจออ่าหมาจิ้งจอกครับ หกก็คือหมาจิ้งจอกย่างขนมครับ
เราจะตกแต่งนิด หน่อย
เจ็ดครับโอ๊ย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  โอ๊ย อ่าว่าแต่ลูกจิ้งจอกเลี้ยงไงครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ
กระดูกฮะ
จิ้งจอกครับจิ้งจอกครับไม่ใช่หมา แล้วได้ผมเก็บมาก่อน พี่ฮะประตูไม่มีฮะ
ครับสิครับ
บ้านเล็กจังเลยครับ
พอแล้ว
นี่บ้านหรือรูหนูครับ
รูหนู อยู่เท่านี้ก็พอฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันอีกทีฮะ ขอเก็บ ทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ไม่นอนเลยครับจ้า
วิ่งเล่นนะครับ
เดี๋ยวเตาเผาจะไว้ในบ้านนะ
เราเจอวัว อ่ากรุณาทำดาบให้อุ๊ยผมด้วยนะครับ <laughs>
แป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้มีอะไรใช้ได้เราใช้ไปก่อนครับ
เปาบุญจิ้นชอบกินไข่ตอกในแต่เราชอบกินไข่เด้ง เย็กแต่งคิง ที่เหลือแน่นอนไม่ต้องถาม โอ้ย เจ็บไปทั้งใจน้อง อ่าทำไมคุณถึงวาง ไว้ตรงนี้ด้วยครับ สนใจจะเอาอาหารนะครับเดี๋ยวแบ่งกันครับ
มันง่ายในการคราฟครับผม
อืมไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ ให้เปลืองพื้นที่ครับ อ้าวคุณจะขังผมไว้ทำไมครับ
นะ
ผมให้อาหารครับ เอาไปสุนัข ไปแล้วโอ๊ยมืดกลับเข้าบ้านสุนัข ฮัลโหล Good morning
ตอนนี้ก็ได้แค่รอตอนเช้า
อ่าผมว่าไม่ต้องรอครับ
ขุดไหม
คุณครับ
ครับแป๊บ
แล้วคุณจะเปิดประตูทำไมครับ คุณวางประตูผิดทางครับ
แม่นแล้วฮะ
ผมทำเองครับ
โอ้อีกนะครับ
ตรงนี้ไม่ได้เหลืองจริงๆนะครับ เนี่ย
อะไร
ดูประตูบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อย่างนี้ก็คืออยู่ โอ้โห เพจใหม่ entertain เหลือเกิน
เอาบอกมาวางดิ บอกวางตรงนี้ จะวางทุกอย่างแต่มาตรงนี้
โอเค
เอฟ เอ กมีวงชีตา ไอ้เป็นวงชีตา เป็นมาการบดี
ได้ pickaxe หรือยัง
ผมไม่ต้องการพีแอครับ
จะเอาอะไรครับ
ตืดครับ
ตืดเลยครับ
ครับเป็นคำหยาบครับ
ไม่มีครับ ตอนนี้ขอฟาร์มหินสักพักก่อน
อ่ะคุณได้แย่งหินผมทำไมครับ คุณเขาจะแย่งหินผมครับ
โอเค
คุณครับคุณครับดินครับดิน โอเค
เอาละ เราจะเริ่มทำทางลงเมืองกันแล้วนะฮะ ขยายใหญ่หน่อยนะ
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
อย่าให้น้องเขาขุดไปฮะ เรามาคราฟของกันต่อ Happy Wait
ต้องการเมนทอสครับ
ตอนนี้ก็รอเช้า เราจะได้ออกไปฟาร์ม
ต้องการเมนทอสครับ
เมนทอสไหนครับ
เมนทอสครับ
จัดไปครับเมนทอส
เมนทอสครับ
ได้แล้วครับ ไปเลย
ไหนครับ ไม่เห็นครับ
คลิปจะสิบเอ็ดนาที
อันนี้เขาเรียกทอสครับผมต้องการเมนทอส
นั่นแหละครับ เมนทอสครับ เมนนะครับ เมนทอส
เมนทอดครับ
เมนทอส
เมนทอดครับ ไม่รู้ครับว่าทำไมผู้หญิงเวลาผู้หญิงอ่ะ เป็นเมนครับทำไมถึงชอบด่าครับ
อารมณ์แปรปรวนฮะ
ผมว่าไม่ใช่ครับ ผมรู้เขาเขาเป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เท่าไหร่ฮะ
ผมว่าไม่โดนแล้วครับ
โอ้ เราเจอของดีของมันแล้วฮะ
ของผมครับออกไปครับ
ไม่ออกครับ
ของผมครับออกไปครับ
ไม่ออกครับ
โอ้ผมขุดมาผมไม่ได้สักก้อนเลยอะ จาน
ครับผม
ผมจะฟ้องแม่
ผมเป็นครูคุณนะฮะ
ก็ผมฟ้องแม่
โอเค เปิดเหมืองต่อไปฮะเรา โอ้ เรื่องนี้เลยเหรอ เปลือง เปลืองเหลือเกิน โอเค
คุณแม่ผมฟ้องแม่เดี๋ยวผมจะฟ้อง ไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด
อาหารอยู่ในกล่องนะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบบ้านมหกโรงเรียนบ้านหนองคายอะไรวะ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย ไม่ต้องห่วงครับ เพลงที่เราร้องครับ ติดลิขสิทธิ์ครับ
ชัวร์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ อ่าว่าแต่เปียกผมจะฟังครับ
เอาอันนี้ไปก่อน
เมนทอสหมดแล้วครับ
เดี๋ยวครับมาให้ใหม่ครับผม แป๊บหนึ่ง
เราเจอดินดงครับ
กำลังไป โอเค ตอนนี้เราคือฝ่ายส่งเสบียงนะฮะ
เราเจอถ่านครับ
เก็บเลยครับ
คุณกรุณามาขุดด้วยครับ
อย่าบอกนะว่าเจ๊ง เดี๋ยวขึ้นไปคราฟก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเขายังมีอยู่
เหลืออยู่ไหม
เหลือนะครับ ไม่เต็มเลยครับ ผมว่าไม่เต็มครับ
ไม่เต็มสิครับ เราเป็นคนไม่เต็มบาท
อ่า เทคสองแล้วนะฮะ
ไม่ได้ฮะ
เอา
ไอ้บ้าน โอเค รอเช้าเราจะสร้างบ้านกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ขอ ขุดเหมืองก่อนสักแป๊บหนึ่ง รอเช้า โอเค ถอยก่อนฮะ ดูเหมือนน้องเราจะหงุดหงิดนิดหน่อย เนื้อ เหล็กได้ห้า ได้เหล็กมาทำ ถังน้ำขั้นแรก ทำฟาร์ม ทอดหมดนะ
ลงไปดูก่อน
อืมอะไร เล่นอะไร ไม่มีด้วย หมดนะ
จะเอ๋ ไม่ว่าดอกเขาจะอุทาน
ข้างล่างไว้ที่เท่าไหร่
ไปที่เก้าสิบเก้าครับ
เดี๋ยวเราจะขุดเหมืองเป็น เก่าๆเลย
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเปิดไว้แป๊บหนึ่ง
ไวอาก้า ไปแล้วไปแล้วไวอาก้าอีกแล้ว
อะไร
ไวอาก้า
เดี๋ยว
ดาวเป็นลูกสาวกบ
ไว้ขึ้นไหม
คือครับ
โอเค ดูไว้
ไว้ที่สี่สี่สิบห้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว วาย วายอยู่
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า ได้แล้วมั้ง
ออกไปไกลครับ
ขุดเป็นกลางปลาเลย
กลางปลายนะครับ
ตรงไปข้างหน้าก่อน
โอเคครับ
สี่สิบห้า น่าจะเจอเหล็กแล้วแหละ
ตรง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 
เช้าแล้ว เราจะสร้างบ้านหรือทำเหมืองต่อ
สร้างบ้านครับ
งั้นก็ออกมาฮะ
ผมเจอเหล็กแล้วครับ
ขุดเลยครับ เชิญตามสบาย
อ่าตอนนี้มีข่าวร้ายจะบอกครับ
ครับผม ว่ามาเลยครับ
เรียกผมจะเดทคามาเล่ครับ
จะขับไปให้ครับ
คุณไปสร้างบ้านเลย อ่ามาครับ
เดี๋ยวจะไปช่วย เสร็จแล้วช่วยกันตัดไม้ก่อนนะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบ
จบชั้นม หก
โรงเรียนบ้าน
บ้านอะไรอะ
ตะไคร่
ใช่เหรอ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านตะไคร่
ใช่เหรอ
มองทำไม
แหม
ไม่รักกันไม่ต้องมอง
ไม่ตบมุกนะอันเนี้ย ขอไม่ตบมุกละกัน
เพราะว่าลืมครับ
โอเค สักครู่ฮะ โอเค เมื่อกี้ค้างนิดนึงนะ
คุณจะฟังข่าวร้ายหรือคุณจะฟังข่าวดีครับ
ขอข่าวร้ายก่อนแล้วกันฮะ
นั่นเลยครับ
อะไรฮะ
ผมขอค้าของได้ไหมฮะ
เซิร์นฮะ
ผมขอทำเป็น หัวเล็กเลย
ใจเย็นสิครับ เหล็กเรามีจำกัดฮะ
ไม่จำกัดครับ
เรามีเท่าไหร่ฮะ
เมื่อกี้นี้ผมเพิ่งเสกมาครับ
จะเลิกแล้วฮะ เสกหรือเพิ่งเผาฮะ
เพิ่งสองอะ
ถ้างั้นก็เพิ่งเสกสดๆร้อนๆเลยฮะ
เสกโลโซครับ
ต่อมุกไม่เป็นฮะอันนี้
ไม่ตบเลยอะ
มันจะตบเลยฮะ
มีดาวเป็นลูกสาวเจ็ดชาวมาทำของน้ำน้ำหนักครับ อ่ะว่าแต่ บ้านเราจนมากเลยนะครับ
ทำไมครับ
ผมไม่มีไม้ครับ
ไม่น่าจะจนนะ
จนครับเอาไม้มาครับ
ตัดไม้สิฮะ
เอาไม้มาครับ
ตัดสิฮะ
ผมไม่ต้องการตัดไม้ครับ
ไม่ตัดแล้วจะทำยังไงล่ะฮะ
เผาครับ
เชิญตามสบายฮะ
เผาป่า ไปแล้ว อืมไปเข้าบ้าน
ห้านาที
เราจะถึง
เราจะถึงปลายทางแล้ว
จะหาเป็นเรื่องสาวโสดโสดจ้ามาหอเอ๊ะแล้วบ้านหมอ คุณแม่ขาล่าขานา โสดาเข้ามาแล้วมาหาละ สร้างไม้เป็นอะไรครับกระต๊อบเหรอครับ บ้านครับ
บ้านครับบ้าน
ขอเป็นบ้านพออยู่พอกินกันได้ไหมครับเป็นกระต๊อบครับ ได้ไหมครับ
ก็น่าจะ กระจก
กระจอกไหมครับผมว่าบ้านลูกกระจอกอะครับ
กระจกฮะ จะครับกระจก เมื่อกี้จะพูดว่ากระจกฮะ
กระจอกครับ
กระจก
กระจอก โอ๊ย
มีอะไรนั่นหรือ
ไม่มี
แม่นาง อย่าทำอย่างนี้สิ
หรือดาวเป็นลูกฝาแฝดเกิดพร้อมหน้าของเรือบ้านหลังไฟ
มันไม่ใช่แมว
หาเมนบอกครับ เอาไว้แก้เจ็บเอาไว้แก้ง่วง ส่วนผม เอาไว้แก้เหงาครับ
นั่นมันของผมฮะ
คุณต้องบาตืดต้องมาถึงบาตืด
ใช่นอน
ที่ดาวเป็นลูกฝาแฝด แต่เราจะทำเป็นสีสันสีวันทุกอาทิตย์นะครับ ก็ไม่แข่งครับยังไงก็ต้องลงคลิปทั้งเดือนนะครับ
เราจะพยายามลงคลิป อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ
เราจะทำ
อย่าเชียวนะ อย่าแม้แต่จะคิด เจ้าคิดจะทำอะไรงั้นหรือ
คิดจะไปหาลุง โทนี่ครับ
แหม หยาบคายนะเนี่ย
<laughs> โทรศัพท์หลุดเลย
หลุดนะ
หลุดออกจากมือเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาค้าไปที่คุดให้เป็นที่คุดเล็ก เขาเหลือเล็กอยู่ก่อนนะ เอาไหม
มันจะเปลืองทรัพยากรไหมนะ
ไม่ครับเอาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับนี่ครับ ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ
ไปแล้วครับ
อืมให้ครับ ให้ครับ ไม่ให้ครับ
เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านนะครับแล้ว part หน้าเราจะมาเจอกันตอนที่ สร้างบ้านนะฮะ เดี๋ยว สามดี ฮะ
ครับ พี่คลิป
นี่คืออะไรครับ เคลียร์ด้วยครับ
อืม ไม่มีพีเอครับ เสร็จแล้วครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ที่เสร็จก็ปิดคลิปแล้วนะครับ ไม่ให้ไม่ใช่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับยัง
ใจเย็นฮะใจเย็น
ยัง ตึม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 
หืม
อ่า
เคลียร์ให้เสร็จๆครับ
อ่า
คลิปนี้ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ
คนรีบเคลียร์สิครับ
เดี๋ยวคลิปจะยาวฮะ
ดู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 เธอทำ
เราจะพยายามตัดทุก สิบห้า ถึง เท่าไหร่นะ เราจะตัดเท่าไหร่กันดี
สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาถึงยี่สิบนาทีบางครั้งก็ยี่สิบห้าครับ
ตอนนี้ก็เข้า ยี่สิบห้า อาจจะ ยี่สิบหก นะครับ ว่าเรายังเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จ
รีบเคลียร์เลยครับให้เวลาอีกสามสิบเลยครับสามสิบครับหมดเวลาครับสี่สิบครับ
ไวไปฮะ
อ๋อ
สามสิบ นาที สามสิบ วิฮะ
นั่น
สามสิบ วิ
นั่น
ไม่น่าจะทันนะ
ไปเลยครับผม
อุดหน่อยๆ อุดหน่อยๆ ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเคฮะ ตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
เข้าไปในบ้านแล้วปิดคลิปครับ
นี่ปิดข้างนอกเอา ปิดนอก
นี่ครับ
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง
เอาพูดชื่อช่องสิฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้กับช่อง Lucky Dog นะฮะ หยอ เอา <laughs> โอเค จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.